ตาลนี่ล้อลากลากได้เลยไม่ต้องเว้นแล้วครับ ลากเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
จากนั้น
ลากตรงๆเลยนะ
ลากลากตามท้องคิ้วก็เรียกท้องคิ้ว
นะ อ๋อ
จากนั้นอ่าวิธีนี้ง่ายๆเราตั้ง cotton bud เลย
อ๋อ
ถ้าเราวาดไม่เป็นเราใช้ cotton bud ลากด้วยดินสอน้ำตาลเข้มนี้ก่อนสีดำ
ลากข้างบน
ลากข้างบนนี่ลากอย่างนี้เลย
อ๋อทำเป็น
ลาก ลากมาตรงๆลากมาตรงๆนี่
เออทำเป็นรางรถไฟ
เออจากนั้นเราก็ลากมาเลยลากตรงๆห้ามซัดโค้งถ้าซัดโค้งแล้วก็จะหักเหกโค้งครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ลากมาตรง
หักโค้งก็ตามนุษย์เราจะมีหัวตาดำกลางตาดำหางตาดำก็มาหักโค้งที่หางตาดำหางตาดำคืออยู่ตรงนี้
ๆไหนหางตาดำตรงไหน เออ
ตามนุษย์เราจะมีหัวตาดำหัวตาดำกลางลูกตาดำในหางลูกตาดำจุดหักโค้งอยู่ที่หางลูกตาดำเราวัดอย่างนี้ประมาณนี้
อ่า อ่าโอเค วัดเลยนะ
แล้วก็ลงมาตรงนี้นี่
เออเออ
อืมแล้วก็คล่อมลงมาเลยเขาเรียก ทำให้มันเป็นจั่วๆขึ้นนั้นเหมือนหลังคานั้น
เออ เออ
อืมแล้วก็ระบายไปเลยระบาย
เนี่ย ห้างนั้นยาวตัดออก
อ่าใช่เราก็ลบได้กับ cotton bud เลย
พอมันแต่เดี๋ยวมันเกินมาแล้วมันใช่ไหม
ใช่แล้ว หางสมมติเราเราตกใจจิ้งจกหรือตกอะไรลากลากยาวมาอย่างนี้สมมติเอาสมมติเราลากยาวมาเชียอย่างนี้ จิ้งจกมันหล่นใส่เราเราจะทำยังไงเราจะแต่งยังไงเราทำได้เดี๋ยวนะสมมติเราหางมันยาวเราตกใจนี่
<laughs>
เพื่อนเดินมาแทกเอา แล้วก็ทำได้เดี๋ยวนะ
อืม
จากนั้นเราก็นำพู่กันปลายแข็งที่มันแถมอยู่ในเครื่องแต่งหน้า แล้วก็เกลี่ยก่อนไอ้สมมติเราวาดไม่สวยเราวาดหางยาวเรามือสั่น
อืม
เราจะแต่งยังไงให้มันสวยนะ แล้วก็ cotton bud นี่แหละมาลบส่วนเกินด้านล่าง หางมันยาวเราวาดผิดก็ลบเสียเลยนายไม่อยากเทียม
อืมดูออกไงนะ
เออ
เออ
เราลบด้านบนสมมติมันเกินไม่เกินก็ไม่ต้องลบลบนี้หางมันไม่แหลมก็ลบเราให้มันแหลม
เออเล็มมากเราไม่ชอบเราก็ออก
เอ อ เอ อ จากนั้นเราก็ ต้องการให้มัน เข้มตรงไหนเราเติมด้วยน้ำตาลเข้มก่อนน้ำตาลเข้มเขาเรียกน้ำตาลเข้มตัวนี้ อย่าไปใช้สีอื่นสีกะปิสีเคยกุ้งไม่ได้หน้ามจะแดง
อ่ามันไม่เข้ากันนะ
แดงบางคน แดงบางคนถูกของนะ
เออใช่
<laughs> เอา คิ้ววาดหนาไปหน่อยนึงได้ไหมได้ ย้ายมันผอมเหมือนตัวเจ้าของ
อืม
คนหน้าใหญ่ก็ต้องวาดให้ใหญ่คนผอมก็ต้องวาดให้ผอม ให้มันสมน้ำสมเนื้อเลย
อ่า
อืม
คนหน้าเล็กไปใส่หน้าใหญ่ก็เป็นปี
เออจากนั้นสีดำเอามาทำอะไร
อ่า
สีดำลงมาตัดโครงด้านล่างถอยมาประมาณหนึ่งเซน
อ่าไหนหนึ่งเซน
นี่วาดดินสอเราดินสอได้สวยมากต้องขอบคุณ ลูกศิษย์
โอ้
ตัดโครงด้านล่างต้องลงสีดำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับห้ามลง
เว้นเว้นไว้เซนหนึ่ง
อ่า อ่าดินสอสมมุติว่าเราวาดครั้งต่อไปเราไปวาดข้างโน้นวาดไม่ติดเราจะทำยังไง เช็ดก่อนถ้าไม่เช็ดมันจะวาดไม่ติดดินสอจำไว้ว่ามันไปลากไขมันมาแล้วที่หน้าเรานั้น
อืม อืมอืม
อ้าวดูทีนี้เทคนิคที่หนึ่งผ่านไปเทคนิคที่สองเราจะทำยังไงให้สวย ง่ายๆดินสอเช็ดก่อน
อืม เอาสีน้ำตาล
จากนั้นเราเติมแป้ง แป้งตลับก็ได้ถ้าเรามีแป้งตลับลงเข้าไปเลย
อืม
ลากหางออกอย่างเดียวเท่านั้น เทคนิคนี้ง่ายมากๆเด็กอนุบาลก็ทำได้ลากหางไปก่อนแต่ที่สำคัญเราจะต้องกันคิ้วให้สวย
อืม อืมอืม
ถ้ากันคิ้วไม่สวยวาดไม่ได้
อืมอ่ะแม่กูเลย
จากนั้นเทคนิคนี้จำไว้เลยให้กว่าเพื่อนเลยใครไม่เป็นกันทีทีนี้จะได้หักคอมั่งครูได้หักคอนักเรียนแล้ว
อืม
ลากหางไปก่อน
อืม
ถ้าสมมุติเราหาลากหางไปแล้ว
อืม
ถ้าจะใช้วิธีนี้
อืม
วิธีนี้มันชั้นเซียนระดับครู
อ๋อแต่เซียนทำชอบอันนี้เป็น
อ่าเป็นถ้าคน
อ่า เอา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 อันนี้มา
ปัน อ่าชั้นนี้วิธีนี้ถ้าเราลากแบบนี้
ไอ้นี้เดี๋ยวเอาผู้เอานุมาตั้งเลยกรีดกรีดเลยเออเดี๋ยว
อ่า วิธีนี้
เออ
ถ้าเราใช้วิธีนี้เราก็ลากข้างนี้เสร็จแล้วก็มาลากข้างนี้ไปเลยเผื่อว่ามันไม่เหมือนเราลากดูว่ามันยาวเท่ากันไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออเออ
จากนั้นก็ลากหัวไปชนกับหางวิธีนี้ง่ายมากๆอ่า
ลากตรงตรง ลากตรงตรง
ลากเนี่ยลากลากใต้ทองคิ้วเนี่ยเลย
เออเออเออ
ลากไปเลย
อ่า
จากนั้นเราตั้ง cotton bud แต่
อ่า
วิธีนี้เราเริ่มเก่งแล้วเราไม่ต้องตั้งแล้วนะ
อ่าอ่า
ครูไม่ให้ใช้แล้ว cotton bud
อืม
เราจะบังคับมือคือการลากการลากคิ้วคือให้ลากตรงๆบอกแล้วว่าห้ามซัดโค้งถ้าซัดโค้งจะไปแหกโค้ง
อ่า อ่าอ่า
ไปนอนหายเหือกตรงไหนก็ไม่รู้แหละ
อืม
ถ้าเราซัดโค้งเราก็โค้งไปอย่างนู้นเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ถูกนั่นน่ะ
เป็นล้อรถลุนเขาเรียก
อืมตรงตรง
ลากไปเลยตรงๆ ให้เหนือคิ้วจริงได้คิ้วจริงมันมีอยู่แค่นี้นิดเดียวเราก็ดันขึ้นบนได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
จุดหนักโค้งของคิ้วอยู่ตรงไหนหัวตาดำกลางตาดำหางลูกกระตาดำแสดงหักโค้งที่ประมาณตรงนี้
อืม หักเลย
หางลูกกระตาดำแล้วก็มาหักโค้งก็ไปเลยหักแท็กกับตรงนี้
หักจัวเลย
หักไปตรงนี้นี่
อืม
หักก็ไปเลยถ้าเราวาดไม่สวยหางมันยาวหางมันป้านมันอ้วนมันพร้อมมันผลือเราก็ลบได้เราแต่งได้ของเรา อืมเราระบายไปก่อนแต่ที่หัวเราไม่ต้องให้เข้มเยอะ
อืมมันไม่สวยมัน
ถ้าอยากให้มันขึ้นเป็นจั่วมันหลังคาแล้วก็ดันขึ้นบนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันล้ำเราก็ลบเอาดูก่อนทีนี้ให้มันใกล้เคียงเราจะเช็คยังไงให้มันใกล้เคียงกันไหม
อืม
เราก็ดันตรงนี้มันโค้งโค้งกันเหมือนเหมือนกันเลย
อืม
อ้าว
แต่ทำดิ
จากนั้นเรานำพู่กันปลายแข็งเนี่ยมาเกลี่ยก่อนให้มันเป็นดัง
อืม
ภาษาบ้านเราเรียกไงไงว่าอย่างนี้มันเป็นดังนี่ ถ้าเราตะแคงอย่างนี้มันบานใช่ไหม
อืมต้องมา
ตะแคงอย่างนี้ก็ไม่สวยตรงตรงโอนี้ก็จะข้างๆเลี่ยมมันนี้เลี่ยมนี้
อ๋อ อ๋อ ดี
ยี่ไปเลยแบบนี้เลยยี่มันติ้วอันนี้
เออเหมือนกับถาเซียน
มันแต่ตาเพื่อมันเนียนนั้น
เออ
เนี่ยมันเป็นก้อนแน่
เออ
เออที่จริงถ้าชาวบ้านเขาก็ว่าสวยแล้วแค่นี้ใช่ไหมแต่ผมว่าผมมันยังไม่ช่วย
อืม อืม
เราก็ลบส่วนเกินที่มันล้ำมือเราสั่น ลบหางมันยาวไปหรือมันแหลมไปเราลบให้มันให้มันดูใหญ่มันตุน จากนั้นสีดำเอามาทำอะไร
ลากใต้ท้อง
ท้องคิ้วถอยมาประมาณหนึ่งเส้น
เส้นลากไปเลย
ลากไปเลยก็เขาเรียกการกำหนดความคมของคิ้ว
อืม
หมายถึงว่านางงามเจ้าสาวร่วมมิตรแกรนเดินบนเวทีก็จะเห็นเด่นแต่ไกลเพราะคิ้วไม่จืด เราเห็นตามโรงแรมแถวภูเก็ตเราไปทุกโรงแรมเหมือนเจ้าสาวคิ้วไม่ชัดสักร้านหนึ่งมือ เพราะไปโดนไฟที่โรงแรมไฟมันแดงแดงคิ้วก็ไม่เด่นเพราะเขาไม่เอาสีดำมาตัดท้องคิ้ว
เออ อ๋อ
เทคนิคนี้เราไม่อยากจะบอกให้ใครรู้หรอกเพราะเราเทคนิคของเฉพาะร้านเรา
ไม่ไม่อย่าบอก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 
อ๋อ
เลขศูนย์ไปสองรูปเป็นห้าร้อยเอาลองเช็คดูนั่งดู
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
อันนี้เรา
ว่าเหมือนไหม หนึ่ง
อืม
สองสามผมจะสอนง่ายๆผมสอนนักเรียนผมสอนไม่ยากเลยนะผมสอนง่ายๆที่นี่บอกไปไหนก็ไม่ได้นี่แหละจะตายอยู่แล้วแต่ละวันนี้
อ่า โอ้เนี่ยเด็กโฉบเลยอ่ะ เป็นด้วย
ของใครอะน้องของปานะ
ใครขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็วิ่งหมาครูแดงเพทั่วประเทศแบบนี้
โอ้ป้าเนี่ย
เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษมันก็ดีอย่างนี้มันสนุกไปได้กันเลย
โอ้ถึงแล้วมั้ง
อืมโอเค